อะไรวะ สวัสดีครับวันนี้เราจะมาแกะกล่องชุดสีของรถคันนี้นะครับผม นี่ก็เป็นสีอ่าสีน้ำเงินนะครับผม ใช่ไหมครับตากล้อง
ใช่ครับผม
อันนี้ก็ ดูสดๆเลยนะครับผมยังไม่ได้แกะกล่องนะครับผมนี่ก็มีที่ใช้แกะก็ ขโมยของเด็กมานะครับ เขาเติบอยู่เลย โอ้ นี่ครับสติกเกอร์ที่ ไม่มีอะไรเลยนะครับผม วางไว้ก่อนนะครับ นี่เขาก็จะห่อให้มาเป็นอย่างดีนะครับผม นี่ครับผมเราจะมาแกะดูกันก่อนนะครับ นี่ครับผมอันนี้อาจจะเป็น ชิ้นด้านข้างนะครับ นี่ครับผม นี่ก็เป็นสีน้ำเงินนะครับ นี่นี่เขาก็จะทาแป้งมาให้นะครับผมอันนี้เป็น น้ำเงินตายดำนะครับผม ดูครับผม นี่ครับรวมๆก็มีแค่นี้ครับก็จะประมาณสิบห้าชิ้นนะครับ เอาเลยครับตัดเลยครับ